นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เคลือบแก้วหมวกกันน็อคทำเองได้ด้วยค่าใช้จ่ายหลักสิบ หมวกกันน็อคเรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์คู่ใจของชาว biker อย่างปฏิเสธไม่ได้ หลายๆคนเลือกใช้หมวกกันน็อคที่มีราคาสูงเพราะต้องการสมรรถนะแบบจัดเต็ม ทั้งน้ำหนัก แอโรไดนามิก รวมถึงมาตรฐานความปลอดภัย ซึ่งด้วยความที่หมวกกันน็อคเหล่านั้น อาจต้องใช้งานอยู่บ่อยๆ ทำให้มีโอกาสที่จะเกิดริ้วรอย ไม่พึงประสงค์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สำหรับบางใบ แป๊ะเดียวหมดใจมีอยู่จริง วิธีการหนึ่งที่เรานิยมและคุ้นเคยในการดูแลรักษาหมวกกันน็อคใบเก่ง ให้คงสภาพที่สมบูรณ์ได้อย่างยาวนาน นั่นก็คือการเคลือบแก้ว ที่ชั้นและความแข็งของแก้ว ที่ใช้เคลือบอาจเป็นปัจจัยที่ช่วยบรรเทาความเสียหายจากการกระทบกระทั่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะกับเศษดิน เศษหิน ที่มีโอกาสจะลอยมาแปะ ที่หมวกใบเก่งของเราได้ เมื่อไหร่ไม่รู้ โดนจังๆไปสักดอก เชื่อว่ามีน้ำตาไหล เพราะความเสียดายแน่นอน แต่ก็ไม่อยากให้คาดหวังเรื่องผลลัพธ์ มากกว่าเรื่องของความสบายใจ เพราะต่อให้เคลือบแก้วตามร้านแบบแพงๆ ก็ไม่ได้มีอะไรการันตีว่าหมวกกันน็อก แต่ยังคงสภาพสมบูรณ์ แม้ผ่านศึกมานับไม่ถ้วน ซึ่งนอกจากความแข็งแรงแล้ว สิ่งที่ได้มาเป็นของแถม คงหนีไม่พ้นความเงา ฉ่ำจากการเคลือบแก้ว น้ำไม่เกาะเวลาเจอฝน อันเป็นตัวช่วยเสริมออร่าของหมวกกันน็อกใบเก่ง ให้เปล่งประกายมากขึ้นนั่นเอง เซ็ตเคลือบแก้วมีขายในเว็บออนไลน์มากมาย ราคาไม่แพงจนน่าลอง แต่ด้วยสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน ครั้นจะให้ยกไปเคลือบที่ร้านทุกใบก็คงจะไม่ใช่เรื่อง ด้วยค่าใช้จ่ายที่อาจสูงเกินต้องการ บางคนก็หลักร้อย บางคนก็หลักพัน ลองทำเองก็คงไม่ใช่เรื่องเสียหาย เพราะเดี๋ยวนี้โลกการซื้อขายค่อนข้างเปิดกว้าง มีน้ำยาเคลือบแก้วในเว็บขายสินค้าชั้นนำมากมาย คอยให้เราได้เลือกใช้ในราคาไม่สูงมากนัก โดยปกติเฉลี่ยขวดละหนึ่งร้อยกว่าบาท น้ำยาหนึ่งขวดเคลือบได้มากกว่าสิบใบ ต้นทุนตกใบละสิบ แต่ต้องเลือกดูดีๆนะครับ จะ เก้า เอช หรือ สิบ เอช ก็ว่ากันไป ของแบบนี้ตาดีได้ตาร้ายซวย อย่างที่บอกครับ อย่าคาดหวังเรื่องผลลัพธ์มากกว่าความสบายใจ ขั้นตอนการเคลือบแก้วหมวกกันน็อกนั้น ก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรอย่างที่คิด สำคัญที่สุดเลยต้องใจเย็น และพิถีพิถันสักหน่อย เป็นการฝึกสมาธิได้ดีนัก ว่าแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ มีกันน็อกอยู่หนึ่งใบ เคลือบพร้อมกับเก็บเข้ากุ มีรอยฝุ่นพอตัว ลบได้เท่าที่ไหว ถ้าไม่ซีเรียส ถ้าหมวกสภาพแกะกล่องก็ง่ายหน่อย เช็ดฝุ่นอย่างเดียวไปต่อได้สบาย ขั้นตอนแรกและเป็นขั้นตอนที่สำคัญ จะเคลือบแก้วหมวกกันน็อกได้ดีหรือไม่ดี ขั้นตอนนี้มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง นั่นก็คือขั้นตอนในการเตรียมพื้นผิว หากเป็นหมวกใหม่ คงไม่ยาก เพราะแกะกล่องมา คงไม่น่าจะมีริ้วรอยอะไรให้รำคาญใจ เคลือบก่อนที่จะนำไปใช้ได้ จะยิ่งเป็นการดีในภายหลัง แต่หากเป็นหมวกกันน็อกที่มีอายุการใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้ว ย่อมมีริ้วรอยเป็นธรรมดา หากต้องการความสมบูรณ์ขั้นสุด ควรทำการขัดเพื่อลบริ้วรอยต่างๆให้จางลง ไม่งั้นรอยเหล่านั้นจะปรากฏอยู่บนหมวก หลังจากที่เคลือบไปแล้ว แต่ถ้าไม่ซีเรียสกับริ้วรอย ไม่พึงประสงค์มากนัก แค่ทำความสะอาดให้อยู่ในระดับที่พอใจที่สุดก็เพียงพอแล้ว ใช้น้อยก็ตัดแบ่งไว้ ใช้ครั้งเดียวทิ้งง่ายดี ขั้นตอนการลงน้ำยา โดยปกติในชุดเซ็ตเคลือบแก้วที่มีจำหน่ายทั่วไป จะให้อุปกรณ์การเคลือบแก้ว เช่น ฟองน้ำ กระดาษชุบน้ำยา และผ้าไมโครไฟเบอร์สำหรับเช็ด มาด้วย ให้น้ำกระดาษชุบน้ำยา พันเข้ากับฟองน้ำด้านนุ่ม หากฟองน้ำและกระดาษชิ้นใหญ่สามารถตัดแบ่งไว้เพื่อใช้งานในครั้งต่อไป หยดน้ำยาลงไป สามถึงสี่ หยด พยายามอย่าให้ชุ่มจนเกินไป เนื่องจากจะทำให้พื้นผิวเคลือบเป็นคลื่นและจัดการได้ยาก จากนั้นค่อยๆถูน้ำยาลงบนหมวกกันน็อกให้ทั่ว โดยพยายามถูไปในทิศทางเดียวกันอย่างสม่ำเสมอโดยทั่วถึง หยดแต่น้อยฉ่ำเกินไป ผิวเคลือบมีโอกาสเป็นคลื่นสูง ลูบให้ทั่วๆอย่างสม่ำเสมอ เมื่อลงน้ำยาจนทั่วแล้ว ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ นาที แล้วรีบใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ หรือผ้าเนื้อนุ่ม เช็ดคราบน้ำยาออกให้หมด ไม่ควรทิ้งไว้นานกว่านั้น เพราะจะทำให้น้ำยาแห้งตกผนึก จนอาจทำให้เช็ดออกยาก หรือเช็ดไม่ออกจะวุ่นวายไปกันใหญ่ ข้อแนะนำคือ หากมีหมวกกันน็อกหลายใบ ควรทำให้จบขั้นตอนนี้ไปทีละใบ หลังจากนั้นวางทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อให้น้ำยาเซตตัว ก่อนจะลงน้ำยาซ้ำอีกครั้ง เพื่อเพิ่มความหนาและความแข็งแรงของชั้นเคลือบ ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ นาที แล้วรีบเช็ดออกอย่างเช่นเดิม โดยผ้าเช็ดน้ำยาไม่ควรนำมาใช้ซ้ำโดยเด็ดขาด เนื่องจากในเนื้อผ้าอาจมีเศษผนึกฝังอยู่ภายใน ซึ่งอาจก่อให้เกิดริ้วรอยได้ ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ นาทีแล้วเช็ดให้แห้ง วางทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ให้น้ำยาเซตตัว แล้วทำซ้ำอีกครั้ง ฉ่ำงามตามท้องเรื่อง